เคยไหมคะ เอกสารก็เยอะ โน้ตบุ๊กก็ต้องพก แต่ไม่อยากถือหลายใบ
ถือหลายใบก็หนัก ใส่กระเป๋าเดียวก็แน่น บางทีเอกสารยับโดยไม่รู้ตัว วันนี้เลยอยากแนะนำไอเทมเรียบๆ แต่ช่วยชีวิตสาวออฟฟิศได้จริง ตะกร้าพับได้ค่ะ กางง่าย ใช้เวลาไม่ถึง 5 วินาที โครงแข็งแรง ฐานไม่ยวบ หูหิ้วจับถนัดมือ ใส่โน้ตบุ๊กได้พอดี ไม่อึดอัด หยิบเข้าออกง่าย ไม่ต้องรูดซิปให้วุ่นวาย เอกสารไม่ยับ ไม่งอ แยกหมวดชัด มองเห็นทุกอย่างในครั้งเดียว ถือใบเดียวจบ เดินประชุมกี่ห้องก็สบาย วางไว้ข้างโต๊ะก็ดูเป็นระเบียบ เลิกใช้ก็พับเก็บได้ทันที โต๊ะโล่งขึ้น ออฟฟิศดูสะอาดตา
ของใช้เล็กๆ แต่ช่วยให้วันทำงานง่ายขึ้น ใครเป็นสาวออฟฟิศลองมีติดโต๊ะไว้สักใบค่ะ
1. ช่วยลดการถือของหลายใบ ตะกร้าพับได้ช่วยรวมโน้ตบุ๊ก เอกสาร และอุปกรณ์ทำงานไว้ในใบเดียว ทำให้เดินประชุม หรือย้ายโต๊ะได้สะดวกขึ้น 2. พับเก็บได้เมื่อไม่ใช้งาน เมื่อเลิกงานหรือไม่ได้ใช้ สามารถพับแบนเก็บใต้โต๊ะหรือในลิ้นชักได้ทันที 3. หยิบของได้เร็ว ไม่เสียเวลา เพราะตะกร้าเป็นแบบเปิดโล่ง มองเห็นของทั้งหมดในทันที เหมาะกับช่วงเวลาที่ต้องรีบเข้าประชุม 4. ใช้ได้ทั้งในและนอกออฟฟิศ นอกจากใช้ในที่ทำงาน ยังเหมาะกับการไปสัมมนาหรืออบรม 5. เข้ากับออฟฟิศสไตล์มินิมอล ดีไซน์เรียบ สีสุภาพ ใช้แล้วกลมกลืนกับโต๊ะทำงาน เหมือนอุปกรณ์พื้นฐานของสาวออฟฟิศยุคใหม่ ที่ช่วยให้ทำงานง่ายขึ้นทุกวัน 6. เหมาะกับออฟฟิศพื้นที่จำกัด โดยเฉพาะโต๊ะทำงานขนาดเล็ก ตะกร้าพับได้ช่วยประหยัดพื้นที่ได้มาก 7. เหมาะกับการทำงานแบบ work from home ใช้ยกอุปกรณ์ทำงานจากโต๊ะหนึ่งไปอีกมุมหนึ่งในบ้านได้สะดวก เตรียมของล่วงหน้า พอถึงเวลางานก็พร้อมใช้งานทันที 8. วัสดุพลาสติกแข็งแรง ตัวตะกร้าผลิตจากพลาสติกคุณภาพดี แข็งแรง ไม่กรอบ ไม่แตกง่าย รองรับน้ำหนักได้ดี ใส่โน้ตบุ๊กกับเอกสารพร้อมกันได้สบาย
สีไม่สีเบาสบายทุกการยาม มีขนาดได้ดังใจฉันมาง่ายทุกเวลา ยังรีบมียำต้อง Perfect World แล้ว พลาสติกขวดกรีนมียิ้มสะท้อน Perfect World ใช่ลองไม่วางของเธอการจะเด็ดสีขวาต้องการ Perfect World ต้องแบบคนต้องที่